MAYA TV อวอร์ด2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
ครั้งนี้ค่ะ
เทศกาลดราก้อนบอล
สนุกมากค่ะ คือข้างในคือเอาจริงๆเวอร์กว่าที่หนูคิดมาก เพราะว่าเขามีหุ่นแบบตัวไซส์เท่าคนจริงแบบเยอะ
อ่า
อืม
มากข้างในค่ะ คนที่อินดราก้อนบอลน่าจะชอบ
ใช่
ได้ล่ะ
เป็นไงบ้างแต่ละห้องแต่ละโซนเป็นไงบ้าง
เอาจริงๆ หนูรู้สึกว่าเขาทำ detail ไปเยอะมากแบบว่ามีเล่าเรื่องราวด้วยว่าอันนี้คืออะไรสิ่งนี้คือ scene ไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิดว่าคนที่ชอบมากๆหรืออินมากๆอ่ะมานิทรรศการนี้น่าจะแบบ
ซีนไหน
enjoy มากๆแน่นอน
เออ
เห็นบอกว่ารวมทุกภาคไว้ในนี้เลยใช่ไหม
รวมทุกภาคไหม
อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่ามีแบบตัวละครหลักๆก็คือครบ
อ๋อ
อย่างเราสองคนอะไรที่ทำให้หลงรักเรื่องนี้ฮะ
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
<laughs>
คือหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าดราก้อนบอลเป็นเรื่องที่ทุกคนโตมาด้วยอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบทุกคนต้องเคยได้ยินทุกคนต้องรู้เรื่องราวมาพอสมควรว่าเออมีตัวละครนี้อยู่ชื่ออะไรเฮ้ยเขามีพลังประจำตัวแบบมีท่าอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบมัน
อ่ะถูกต้อง เออ
เข้าถึงคนไทยได้ง่ายงี้ดีกว่าเพราะว่าคนไทยทุกคนรู้จักอยู่แล้วดราก้อนบอล
อืม เอาจริงๆอย่างหนูอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดูมากขนาดนั้นแต่ว่ารับรู้มาตลอดว่าดราก้อนบอลคืออะไรมีตัวละครที่แบบดังๆอย่างโกคูเบจิต้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
รู้จักค่ะ
อ่า
เชิญชวนหน่อยถึง29
ค่ะก็อยากเชิญทุกคนนะคะ เข้ามาดูนิทรรศการนะคะบอกเลยว่าพี่ๆทุกคนตั้งใจทำมากๆเพราะว่างานข้างในคือละเอียดแล้วก็สนุกมีเกมให้เล่นด้วยมีกิจกรรมด้วยนะคะ
19ตุลา
ก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 ตุลา
ใช่ enjoy ค่ะสนุกมาก
จอยค่ะเออ
อ่ะอ่ะคนหนึ่งอ่ะอายก่อนแล้วกันนะคะเห็นบอกว่าคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต ใช่ที่จะเกิดขึ้น
ใกล้
ๆ
จะไม่
บอกว่าขอไม่
อ๋อ
เออ
รับของขวัญขอเป็นเงินเพื่อไปช่วยน้ำท่วมกับ ชายแดน
ค่ะก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้แจ้งอีกทีนึงว่าจะเอากล่องไว้ที่ไหนค่ะ
อ่ะจริงทำไมเราถึงอ่ะตั้งใจตรงนี้อ่ะ
ตั้งใจอยากทำ
จริงๆความคิดแรกเลยคือมาจากคุณแม่ด้วยค่ะแม่ก็แบบเหมือนรู้สึกว่า <laughs> ของขวัญมันแบบว่าได้เยอะมาเยอะแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็บ้านก็จะเต็มแล้วด้วยก็เลยรับเป็นสิ่งนี้ดีกว่าเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่า
เออซึ่งเรารู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเราได้เอาแบบแบ่งปันตรงนี้
ก็ดีค่ะรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเราสามารถช่วยได้นะตอนนี้
แล้ว feedback แฟนคลับว่าไงบ้างพอเราแบบแจ้งออกไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับข่าวสารตามที่แบบหนูแจ้งไปแล้ว
อืมน่าจะมาร่วมทำบุญด้วยกันใช่ไหมคะคิดว่าอย่างนั้นไหมแฟนคลับ
ก็หวังว่าค่ะไม่ต้องซื้อของขวัญมาเยอะนะคะเอาเป็นสิ่งนี้มาแทนดีกว่าค่ะ
เราตั้งใจไปน้ำท่วมนี่คือที่ไหนมาคะที่น่านหรือว่าเรามองมาหรือยังว่ายังไงหรือว่า
คิดว่าน่าจะที่
ส่วนในชายแดนจะไปจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะเหมือนแม่มองไว้ทางเป็นมูลนิธิกับโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
อ๋อปกติเราทำอะไรแบบนี้บ่อยไหมคะลูก
ส่วนใหญ่จะเป็นวันเกิดค่ะ
อ๋อเป็นวันเกิดอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบขอในวันคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงแบบตั้งใจที่แบบสองอ่ะสองจุดนี้แหละเป็นของสำคัญนะตอนนี้
เออ
เห็นข่าวต่างๆนานา
ใช่ค่ะก็เป็นที่ข่าวสารนั่นแหละค่ะ
หรือว่าเราติดตามข่าวเราเป็นห่วง อ๋อ
อ่ะเป็นไงบ้างตอนช่วงนี้เห็นข่าวแล้วรู้สึกไงบ้างกับตัวเราเอง
เออ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างเหรอคะเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าพวกหนูซ้อมคอนกันหนักมากๆก็ถ้าสมมุติว่ามีเวลาที่แบบเราสามารถติดตามข่าวสารได้เราก็จะพยายามติดตามค่ะ
เห็นข่าวแล้วมันสะเทือนใจไหมครับช่วงนี้
ก็คิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะสะเทือนใจตามๆไปแหละค่ะ
เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงทุกคน
อะอย่างหลายคน
เอาใจช่วย
อะอย่างหลายคนชื่นชมเราว่าแบบว่าจะเอาเงินตรงเนี้ยไปบริจาคตรงนี้
ไปช่วย
หลายคนชื่นชมเราว่าเออความคิดดี
ไม่อยากให้มองว่าแบบต้องมาชื่นชมอะไรเลยค่ะแบบว่าถ้าสมมุติว่าช่วยได้ก็ช่วยกันดีกว่า
อืมอ่ะคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น ถามโจริญด้วยก็ได้ค่ะเป็นไงบ้างความพร้อมตอนนี้ลูก
ค่ะ อ๋อตอนนี้ก็ 99% แล้วค่ะเหลือเข้าหอ เหลือเข้าสถานที่จริงค่ะก็เดี๋ยวมีคอนเกิดขึ้นวันที่2นี้ค่ะก็ใกล้แล้วอีก2วัน
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมกับครั้งเนี้ยหรือว่าแบบโอ๊ยชินแล้วขึ้นบ่อย
อุ้ยไม่ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นคอนแรกของ XOXO ด้วยที่รวมทุกศิลปินในค่ายค่ะก็ มีโชว์พิเศษค่อนข้างเยอะ
ใช่
พูดตรงๆว่ามีโชว์พิเศษค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่คอนเดี่ยวมันไม่ได้มีแค่เรา7คนเนาะมันมีพี่ๆศิลปินอื่นๆในค่ายด้วยอะไรค่ะก็ค่อนข้างที่จะต้อง ทำงานเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
ในคอนนี้
จริงค่ะ
spoil ได้ไหมว่าแบบเอ้ยเราจะเจออะไรนะในงาน
เอา
ความพิเศษความพิเศษ
มันจะมีหนูว่าเป็นโชว์ที่ทุกคนอยากดูงี้ดีกว่าเพราะมันจะมีการได้ยินมาเล็กๆว่าเฮ้ยแฟนคลับอยากเห็นโชว์นี้แฟนคลับอยากเห็นโชว์นี้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีหรือเปล่านะ
หรือเปล่านะเอาแสดงว่าทำการบ้านมาแล้วว่าเฮ้ยแฟนคลับเราต้องการอะไรบ้างถูกไหม
เอาจริงส่วนตัวเป็นพวกหนูอยากทำด้วยแล้วค่ะแล้วก็
อ๋อ
แฟนคลับเขาก็ดูอยากเห็นด้วย
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เองทั้งสองคนมีอะไรแบบกังวลไหมคะแบบที่เราแบบกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีไหมลูก
ความพร้อมต่างๆหรือว่าโอ้ย
เอาจริงๆหนูว่ามันก็แอบชิวๆ
พร้อมหมดแล้ว อ๋อ
<laughs> เราเล่นค่ะเออ
คือเหมือนมันมีแบ่ง part แหละเรารับผิดชอบกันหลายส่วนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอศิลปินมันเยอะมันก็เลยแบ่งๆกันทำงาน
อืม
รอมาฟินกันเนาะวันนั้น บัตรยังเหลือไหมเนี่ย
ไป
จะฟินไหมนะ
ชวนหน่อยชวนหน่อยชวนหน่อย
เออก็สำหรับคอนเสิร์ต XOXO Multiverse นะคะ ยังซื้อบัตรได้อยู่
ใช
มาดูกัน่เยอะๆ เพราะว่าแบบเราขนโชว์มาเยอะมากนะคะ 50 กว่าเพลง
อืม
คอนกว่า 4 ชั่วโมง
จริงค่ะเอาให้ล่างงอกกันไปข้างหนึ่ง
เออ เตรียมแพนเพิร์ดไปนะคะ
เฮ้ยเพราะว่าไม่อยากเพราะห้ามลุก
ห้ามลุกเหรอห้ามลุกกันเหรอ
ห้ามลุก
ห้ามลุก
เดี๋ยวพลาด
มีทุกรสแน่นอน
ใช่
อ่า
เศร้าซึ้งตรึงใจสวยหล่อเท่
ถูก
ฟินจิ้นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่มีอันนี้เอาออก
เฮ้ยบ้า
แต่มาครบแน่นอน
มีครบแน่นอนค่ะ
มีครบทุกอย่าง
เอออ่ะถามโจลินเรื่องคลิปที่หนูไปกินข้าวต้มใช่ไหม
โอ้ย
อ่ะยังไงยังไงเออ
คือหนูแค่ไปกินข้าวต้มแล้วก็พี่ๆเขาชวนคุยอะไรเงี้ยแล้วก็คุยแล้วก็แบบ มีความแบบพูดถึง Product อะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความแบบเอ้ยสนิทชิดเชื้อกับ Product นะเขาเรียกไปชื่อศิลปินเราก็เลยบอกว่าพี่คะต้องเปลี่ยนนะคะเป็นเรียกเป็น 4EVE
เออ
กับเป๊ปซี่ของเป๊ปซี่อ๋อเปลี่ยนเป็น 4EVE นะคะเขาก็แบบ 4EVE เหรอใครน่ะแล้วมีพี่พนักงานอีกคนเดินมา น้องหน้าคล้ายๆ 4EVE นะ อุ้ยจริงเหรอพี่ นี่ก็เตรียมเลยมาแน่ น้องเล่นแม่นาคหรือเปล่า
เออ
ถูกวงแล้วผิดคนไปหน่อย ก็เป็นไวรัลขึ้นมา
เอออ่ะรู้สึกไงบ้างเขาทักแบบ4EVE หรือเปล่า
โอ้ยเอาจริงๆดีใจค่ะ อย่างน้อยเราก็คล้ายคนใน 4EVE เนาะเราก็แบบมีความคล้ายๆคลับคากับคนในวงนี้อะไรเงี้ย ก็ดีใจที่มีคนรู้จัก 4EVE แหละค่ะ
เอออ่ะอย่างในคลิปมันเราก็ปั่นต่อเนาะ
มีคนทัก เออ
เราก็สนุกอยู่แล้วเรา enjoy
มีคนทักผิดบ่อยไหม
บ่อยค่ะ จนจริงเอาบางทีเปิดรูป4EVE มายังแบบอันนี้ใคร
อ่ะ
ฉันหรือเธออะไรเงี้ย มีบ้างบางจังหวะค่ะ
ส่วนมากเขาทักเป็นใครบ้าง
ถ้าเป็นไมค์ซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืม
ใช่ๆเหมือนเหรอคะ
อ่ะ
อาจจะ
เคยคุยกันไหมเคยคุยกันไหมว่าเอ้ยเราเหมือนกันปะ
ก็ถามว่านี่ว่าเหมือนไหม
อ่าแล้วแปลว่าไง
แต่มันก็มีบางทีทำทรงผมคล้ายกันหันหลังก็โดนในวงทักผิดก็
อ่าอ่าอ่าใช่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 
เออ
มี ใช่
อ่ะขนาดเพื่อนในวงทักผิดเองเหรอคะ
มันผมเหมือนกันเลยอะค่ะ
มี ใช่ บางทีแบบคล้ายๆกันในวงอะไรเงี้ย พี่ๆทีมงานก็จะเรียกชื่อถูกชื่อผิดบ้างก็จะชินๆกันไป
ใช่
เออ
แต่เราก็สวยเหมือนกันแหละเนาะ
โอ้ยก็ถือ
ง่ายๆเลยเราสวยเหมือนกันเออ
เออไออย่างตัวเองมันบางทีมันเสีย self ว่าคนทักว่าหน้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือน
เหมือนมา คือไมค์มันสวย หนูก็เลยไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะไรยังไง เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เหมือนคนสวยอะไรอย่างเงี้
อ่
อ่ะแต่
ย
า
เราก็สวยนะ
แต่เราใช่เราก็สวยอยู่แล้ว
เออ
ซึ่งเอ้ยเหมือนโจลินก็ดี
อ่ะ
เหมือนไมค์ก็ดี คือเหมือนใครใน4EVE คือดีหมด
อ่า
คือเลิศเรา happy อยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่การที่แบบทักบอกว่าหน้าเหมือน4EVE คำนี้เป็นยังไง
เอ้ยหน้าเหมือน ก็ ให้โอกาสหนูได้แต่งหน้าอาจจะใช่
อ่ะ
ตอนนี้ขอไปแค่เหมือนไปก่อนเพราะหน้าสดอะไรเงี้ยแล้วแต่งหน้าอาจจะใช่เลย
อ่า
เราจะ
ปกติหน้าสดออกข้างนอกบ่อยไหมคะ
ตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่เพราะเราแต่งหน้าบ่อยเราก็ต้องมีเวลาแบบได้พักหน้าให้ฟื้นฟูบ้าง
เรียกว่าวันว่างคือหน้าสดเลย
ใช่
เรามั่นเลย
มีบ้างทาลิปนิดหน่อย
อ๋อ
ให้ feel แบบเอ้ยเลือดฝาดเบาๆอะไรเงี้ยเน้น
เออ
joy เน้น feel
เออ
แสดงว่ารอบหน้าเขาต้องแต่งเต็ม
เจอแน่รอบหน้าเขาต้มหนูใส่ฟูฟูไปกระโปรงให้เขารู้ไปเลย
เออกระโปรงสั้น
พร้อม perform
เออโอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เกิดไหนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออเห็นจริงนะ
ใช่ใช่ใช่
ๆน้องที่เล่นแม่นาคปะ
สองสาวกล้องพี่นะลูก
อ่ะ
ทีนะคะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
อ่ะสองสาวกันนี่ลูกสองสาวกันนี่ลูกหนึ่งสองโอเค
เอาเราต้านอนด้วย บอกสาวๆดีตัวมาหน่อยเหมือนโจลินไอ้นี่ใช่ บังโจลินไง
หรือขึ้นบนไหมขึ้นบนไหม
เออตัว
เอาขึ้นบนลูกขึ้นบนก็ได้
บังโจลินไง